สวัสดีครับ วันนี้นะแมวคัดเอาบอลนิการากัวคู่ 8 โมงเช้าวันพรุ่งนี้นะฮะมาพูดถึงครับคู่แรกเลยครับ FC มานากัวนะครับหรือว่ามานากัว FC เปิดบ้านเจอกับมูนิซิปัลจาลาป้านะฮะภาพรวมๆนะฮะ มานากัว FC เป็นต่อเยอะเลยฮะต้องซัดถึง 2 ประตูเลยฮะจึงจะกระโดดไม้ข้ามไม้กั้นได้นะฮะซึ่งมานากัว FC เนี่ยเป็นจ่าฝูงอยู่ อย่างไรก็ตามฮะแม้ว่าพวกเขาจะไม่แพ้มา 11 เกมติดต่อกันนะฮะแต่ว่า 6 เกมหลังอ่ะ ยิงน้อยครับ มียิง 2 ประตูแค่ 2 ครั้งเอง ที่เหลือก็ 1 ประตู 3 ครั้ง แล้วก็ยิงประตูไม่ได้นัดหนึ่ง ถือว่าเป็นทีมที่เกมรุกไม่ได้หนักแน่นอะไรนะฮะ เจอกับมูนิซิปัลจาลาป้า ซึ่ง เกมรับแข็งแกร่งมากนะฮะ 16 นัดเสียแค่ 13 ประตูครับ 5 นัดหลังแพ้แค่ 1 แล้วก็ในลีกซีซั่นนี้แพ้ไป 5 นัดก็จริงครับ แต่มีแค่เกมเดียวเท่านั้นครับ ที่มูนิซิปัลจาลาป้าแพ้ขาด 2 ประตู เพราะฉะนั้นครับ ประมวลดูแล้วนี่คู่นี้ครับแนะนำให้เชียร์มูนิซิปัลจาลาป้าครับนั่นหมายว่าเต็มที่แพ้ประตูเดียวครับดีไม่ดีเสมอด้วยซ้ำครับคู่นี้แนะนำทีมเยือนเลยครับผม